มาแนะนำเกมน่าเล่นในสมาร์ทโฟนนะครับ เกมนี้เป็นเกมเก่าแล้วครับ แต่ว่ายังอัปเดตอยู่เรื่อยๆนะครับผม ชื่อเกมว่า Need for Speed No Limit นะครับ เป็นเกมแข่งรถนะครับ แข่งรถแล้วก็สามารถอัปเกรดรถได้แต่งรถได้นะครับ ผมไม่ได้เล่นมาร่วมปีแล้วนะครับ นี่เข้ามาเล่นครั้งแรกในรอบปีเลย ก็รู้สึกจะงงๆอยู่ เพราะฟีเจอร์เปลี่ยนไปทุกอย่างเลยนะครับ อ่ะ เรามาดูคลังรถกัน ผมสะสมรถไว้ค่อนข้างเยอะนะครับ ก่อนที่ผมจะหยุดเล่นไปร่วมปี นี่นะครับ ที่รถที่ผมมี เพียบเลย ส่วนสีเทานี่คือรถที่ผมยังไม่มี แล้วก็ผมเห็นรถใหม่ๆเข้ามาเพียบเลยหลังจากที่ผมไม่ได้เล่นมานาน เยอะอยู่ คงจะได้กลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่า เกมนี้เป็นเกมที่ค่อนข้างกินสเปคเยอะนะฮะ ค่อนข้างจะหนักเครื่องมากๆนะครับ แล้วก็กราฟิกจะสวยมาก สวย สวยจริงๆ อ่า ท่านต้องมีโทรศัพท์ที่ค่อนข้างแรงอะ่ะ ถ้าโทรศัพท์ไม่แรงเวลาเล่นกระตุกมาก กระตุกจริงๆ แล้วก็พื้นที่เนี่ยจะกินไปเยอะนะครับ อ่ะ เรามาดูรถ นี่นะฮะ อะไหล่หกอันสีฟ้านี่ก็คือ อัปเดต ไอ อัปเกรดให้รถมันแรงขึ้นนะครับ แรงในด้านไหน ด้าน ด้านต่างๆ Engine Gearbox Eco Turbo ล้อ แล้วก็ Nitro ประมาณนี้ครับ นี่คือรถผมที่ผมแต่งเต็มแม็กไปแล้วนะครับ อัพ อัปเกรดไม่ได้แล้วนะครับ มันก็จะแต่งรถได้นะฮะ อันนี้น่าจะเป็นรถรุ่น limited ที่ผมเคลียร์มาเมื่อหลายปีก่อน อ่า มันจะแต่งรถได้ อ่า Mod Shop นี่นะครับ มีล็อกด้วย ล็อก tier สองล็อกสี อ่ะ เราลองเปลี่ยนสีดู นี่นะฮะ เปลี่ยนชุดสี ประมาณนั้น อ้าว แค่เปลี่ยนเล่นๆสิ <laughs> ไม่ได้เปลี่ยนจริง เดี๋ยว อ่า อันนี้งงจริงๆ แอ้นี่ เปลี่ยน อันนี้ได้ด้วย ประมาณนี้ครับผม เอ่อ อันไหนล่ะผมลืมละ แต่งได้ค่อนข้างเยอะนะครับ Color เอาตุ๊กตาผมหายไปละ โอเค ไม่เป็นไรช่างมัน เดี๋ยวค่อยมาแต่งใหม่ ยังงงๆอยู่ ไม่ได้เล่นมาเป็นปีนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลอง อันนี้ดาวเนี่ย คือยังแต่งไม่สุดนะครับ ขาดไปดาวหนึ่ง เดี๋ยวเรามาลอง อยากจะแต่งตัวแรงๆหน่อย อ่า รถแรงๆที่ผมมีอยู่ก็ อ่า แมคคาเรน อ่ะ อันนี้ ยังเป็นสีฟ้าอยู่ โอ้โห ของขาดเพียบเลยนะครับ ของขาดเพียบเลย อ่า อันนี้จะใช้ห้าอัน แต่มีอยู่เก้าอัน โอเค อ่ะ มา อ่า นี่มีศูนย์ อ่ะ มาเดี๋ยว ด่าน อันนี้คือด่านที่ของจะ drop นะครับ แบตเตอรี่ สิบสอง เจ็ด แล้วกัน อ่ะ ปั๊บ เลือกคันนี้แหละ สีเขียว แรงสุดในคลังของผมแล้ว มาดูความสวยงามของกราฟิกกันนะครับ นี่ผมปิดเสียงนะครับ ถ้า ถ้าเปิดเสียงมันจะดัง แล้วก็มันจะไม่ได้ยินเสียงที่ผมพูด ไอ้มันจะ control นี่นะครับ ให้เบิ้ลให้อยู่สีเขียวนะครับ อ้าวโห ไม่ถึงสีเขียว ออกตัวช้าแต่รถผมค่อนข้างแรงนะครับ เห็นในโตข้างบนไหมฮะ ใน ในโตมัน มัน อ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อันนี้ผมใช้ในโตไปแล้วครับ แรงมาก <laughs> ชนรถพังไปเลย มี drift ด้วย drift อย่างนี้ อ่า drift ก็ได้คะแนนด้วย ประมาณนี้นะครับ ได้เงิน คือตอนใช้ไนโตรก็คือปัดขึ้นนะครับ ใช้นิ้วปัดขึ้น มันจะใช้ไนโตรได้ ส่วน drift ก็คือ คือกด กดซ้ายหรือขวาค้างไว้ ถ้ากดซ้ายค้าง ขวาก็ใช้นิ้วโป้งปัดนะครับ มันก็จะ drift ไป ไปด้านซ้ายนะครับ อ่าแล้วมันก็จะให้สุ่มเลือกนะครับ ว่าจะเจอแบตเตอรี่ไหม แบตเตอรี่มี สอง ช่อง มี สอง การ์ด ผมเลือกตรงกลาง ได้ หนึ่ง อันนะครับ แต่มันใช้ สาม อันนะครับ ประมาณนี้นะครับ ค่อนข้างสวย กราฟิกค่อนข้างสวย แนะนำเลยนะครับ Need for Speed No Limit แต่สำหรับท่านที่มีมือถือที่แรงพอสมควรนะครับ ประมาณนี้ครับ ลองไปโหลดเล่นกันดูครับผม